สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการแก้ไข ยาแนวพื้นกระเบื้องในห้องน้ำ มันเป็นร่องลึกแล้วทำให้น้ำมันซึมลงข้างล่างได้ท่านผู้ชม นะ ตามเนี้ย สำคัญมากเลยเนี่ยตัวดีเลยนะเนี่ย มันจะซึมลงไปข้างล่าง โดนฝ้าโดนหลอดไฟข้างล่าง เดี๋ยวนี้ ปูนก็ใช้ปูนขาวธรรมดาครับปูนยาขาวยาแนวปูนตุ๊กแกปูนอะไรก็ได้ ผสมเหนียวๆนะ เนี่ยปาดเข้าไป แต่เราต้องใช้ถุงมือหน่อยนะอันนี้ช่างเล็กถนัดแบบนี้ ถนัดแบบไม่ต้องใส่ มันชินแล้ว แต่อย่างทางที่ดีก็ต้องใช้อ่ะก็กันปูนมันกัดนิ้วกัดมือ ร่องมันลึกมากเลย ร่องพื้นเนี่ยสำคัญ ส่วนมากแล้วเราล้างห้องน้ำเราจะเอาน้ำยาล้างห้องน้ำมันล้างเลย ทำให้เป็นร่องมันกัดหิน กัดไอ้ ยาแนวหลุดหมดเลย เนี่ยลึกๆเนี่ย นี่แบบนี้เลยนะ นี่เลย ยาไปแล้วก็ สัก 4-5 แผ่นแล้วก็ใช้ฟองน้ำเช็ดตาม อย่าให้มันเยอะเกินไปถ้ามันเยอะเกินไปแล้วมัน ปูนยาแนวมันจะแห้งพอแห้งแล้วมันเช็ดออกไม่ได้นะ มันจะไปกลายเป็นงานหมูเสีย เนี่ยนี่เลยนะ ก็ใช้ฟองน้ำเช็ดตามฟองน้ำมาแล้ว เช็ดเลย นะ เนี่ยเขาจะสวยเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมสวยเลย เราจะเอาที่อื่นไปเรื่อยให้มันทั่วในพื้นห้องน้ำไปเลย
เอออาจารย์แบบ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนี่ยเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งห้อง สำหรับการยาแนวพื้นห้องน้ำ เนี่ย ไอ้ที่ขาวๆเนี่ยไม่ต้องกลัวมันเช็ดออกให้มันแห้งก่อนเราเช็ดทีเดียว เนี่ยทุกซอกทุกมุม เราเอาลงให้เต็มหน้าเลยนะ อย่างนี้ใช้อีกได้หลายปีครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว นานเลยแหละ ก็ใช้ปูนขาวธรรมดาอันนี้เราก็ใช้มือล้างน้ำไปไม่เป็นไร มันจะกัดมันก็มันชินแล้วท่านผู้ชม หลักใหญ่ใจความคือ เราแสดงเห็นว่าเราสามารถ ยาแนวพื้นห้องน้ำใหม่ได้โดยที่เราไม่ต้องไปเลาะกระเบื้องหรือเปลี่ยนกระเบื้องใหม่นะ เรายาแนวเสร็จแล้วมันก็ดูสวยงามมันน่าใช้ขึ้นกว่าเก่าเยอะเลย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมขายอะไรบ้างวะเนี่ยโอเค
นี่ตอนนี้ก็เสร็จเช็ดด้วยผ้าแห้ง ก็จะสวยงามเลย เรียบร้อย